ไก่สามสิบหกโลครับได้นี่หน่อไม้ สามหกโล สามสิบหกโลอันนี้ก็ อันนี้ก็สิได้ประมาณสักโลเนาะเนี่ยเนาะ นี่ก็จะได้ พอนี่ห้าหกโลนี่ อ๋อเกือบสี่สิบที่ตัวนี้แล้วซุ้มกอง อยู่นอกเข่งนี่ โอ้ยลำใหญ่ไปนี่คือว่าจงไว้เป็นลำแม่ซะ เป็นลำแม่นะเห็นหลกๆเลยไอ้ตัวลิ้มนั่นบ่ค่อยมีนั่นบ่ค่อยมี บ่มันบ่ค่อยมีนั่นบ่ค่อยมีนอตัวนั้น เพราะว่ามันก่อนบ่ค่อยมีดินจับมันหลายก่อนี่ใครหลายลำ หามันนอใหญ่ป่ะเนี่ยจงไว้โลดนอยาวหรอก อ่ะถ่ายแบบธรรมชาติโลดพี่น้อง บ่ต้องมีสคริปต์ บ่ต้องใส่ stand-in บ่ต้องใส่สลิงอะ สดๆเว้าสดๆโลด สู้กันก็สิสู้ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ย <laughs> จักตัดมายังน้อยยาวก็ได้ มันมีสคริปต์ อ่า เดี๋ยว ไอเดี๋ยวผมจะด้วยเดี๋ยวสิออกออกลงไปไทย ไทยข้างล่าง ไทยข้างล่างเดี๋ยว นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบ่พอเรากันเนี่ยบ่พอมื้อนี้ มื้อนี้ห้าสิบกิโลครับยอดสั่งก็ได้เดี๋ยวนี้สิบ่พอดอกเดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างส่วนที่ผมว่าเนี่ยที่ผมปลูกไว้เนี่ย สองร้อยเกือบสามร้อยก็กออยู่ข้างล่าง แต่ว่ามันก็บ่ทันละสมบูรณ์ดอกกอก็ได้ไปเล็มออกก่อนเพราะว่าสิส่วนหลายสิจงไว้เป็นลำแม่ ส่วนหลายจงไว้เป็นลำแม่พันธุ์ก่อน
อืมปกไว้
เนี่ยไว้ตู้ผม ผักอีตู ส่งแม่ค้า เรียบร้อยตัวนี้ สองร้อยนะครับเนี่ยของอยู่นี่ผักอีตู ผักอีตูแล้วก็จะไปส่งแม่ค้ากรุงเทพเพื่อกันค้าตลาดไปขายกรุงเทพที่เห็นอยู่นี่ครับเนี่ย หน่อไม้เห็นอยู่เนี่ยกับผักอีตูอยู่เนี่ย มื้ออื่นเช้านี่สิไปสอดกรุงเทพอ่า สิไปโพกรุงเทพนี่ครับเนี่ย มื้อเช้าสิไปโพกรุงเทพเนี่ย ให้ พี่น้องบ้านเขาไปทำการทำงานกรุงเทพเนี่ยเอาไปกินครับ แม่ค้าเพิ่นก็ไปขายให้ไปส่งให้ มันญาติที่ว่าพี่น้องเขาไปทำการทำงานกรุงเทพนี่ส่งให้ ส่งให้ถึงมือเลยไปไปขายนำตลาดขายนำซอยเนี่ยอ่าจอดรถขายในในซอยเนี่ย
อยู่ตลาด
ตลาดกันส่วนหลายเป็นตลาดตลาดนัด
ตัดมาแล้วก็ตัดผสมหน่อย
มาที่นี่ก็ มื้อนี้ก็เขาเบิ่นก็เริ่มสิไปแต่วัน ศุกร์ ศุกร์เสาร์ครับสองมื้อ บางคนก็ไปมื้อวันใดวันวันวันอังคารบ่ วันอังคารวันพุธก็ไป
ศุกร์เสาร์
แต่ส่วนหลายหลักๆเนี่ยวัน
ศุกร์เสาร์จันทร์นะคะ
วันศุกร์ วันเสาร์วันจันทร์วันอังคารครับแม่ค้าเพิ่นออกเดินทางเนี่ยตามวันเนี่ย ไปยังมื้อเช้านี่สิไปโพกรุงเทพเลยเนี่ยของพวกนี้สดๆเลยเนี่ยเพราะว่าพี่น้องถ้ากินโลดเด้อนี่สดๆเลยนี่บ่ค้างคืนบ่หยังค้างแต่ค้างคืนเดียว ช่วงเดินทางนี่แหละเร็วสุดแล้วนี่ ส่งเคอรี่ก็สิบ่เร็วปานนี้ดอกส่งมาก็ส่งเคอรี่ไป
จะสั่ง ตั้งพี่
อ่า
เกิน
เกินเยอะนิดนึงดิ
เกินอ่ะเกินไปนิด
อืม
สามสิบ ตัดมาหน่อย ไม่สอง
เอาออกบ่
บ่ เกินไปตั้งแต่สองขีด
อ่ะ
มันกับมันกับตาสร้างกระดวนไปขีด
พอดีเออพอดีละเกินกระแถมกันไปเอ้า ไป เกินกระแถมกันไป อ่าตั้งไว้ก่อน
เอาหน่อยเนาะมาสั่งอันนะได้ผสม
นี่ฮะ
แป้ง
สดสดสดเลยนี่ตัดออกมากับตัดบ่นึงนะฮะตัดออกมาจากสวนเนี่ย บ่พอสิบนาทีหรอกพอยี่สิบนาทีหรอกตัดออกมาแล้วมาแต่งมาเลยนี่
นี่เฮ็ดผักตู้ให้เนี่ย อันลงให้เอาโถมาสั่งให้ตัว
ปลาขี้ตู้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เออหน่อไม้ก็มี เดี๋ยวผมสิลงเบอร์โทรไว้พ่อแม่พี่น้องกันสนใจพ่อค้าแม่ขายหรือผู้ใดอยากกินเนี่ย ผมสิเอาไปให้กิน ส่งไปให้ อยู่แถวแถวเมืองกาฬสินธุ์ผมเอาไปให้ส่งฮอดฮอดมอง
พอดีเลย
หน่อไม้นี่ก็ ตอนนี้ก็ ขายกิโลละยี่สิบบาทครับนี่หน่อไม้เนี่ยอืม
อ่ะ
หน่อไม้เนี่ยขายกิโลละยี่สิบบาท ขายพอราคาส่งนั่นแหละ
ไม่พอเหรอ บ่บ่ถึงปานใด
พอเราสิได้ไปตัดไหมได้ตัดเพิ่ม
เพิ่มจักน้อยนี่ละมันสิได้อีกจักสองถุงกว่าประมาณว่าอยู่นี่
อ่าโอเคเดี๋ยวใส่ถุงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิพาลงไปตัดสวนข้างล่างต่อไปครับอ่ะโอเค